ที่โรงแรม สิงห์สุวรรณ์นะครับ ก็เป็นที่พักที่อยู่ ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ นี่ครับเป็น โรงแรมนะครับ ก็ข้างบนชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องรายเดือนนะครับ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นห้องรายวันนะฮะ อันนี้ผมพักห้องนี้นะครับ เป็นห้องเอก9นะครับ เป็นห้องมุมพอดี นะครับ เราเข้ามาแล้วก็เสียบคีย์การ์ดอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย นะครับ ตรงปลั๊กตอนนี้ก็เป็นปลั๊กที่เป็น ปลั๊กรุ่นใหม่นะครับ ก็คือมี3รูนะครับ มาดู กันนะครับ อันนี้ก็คือ เบรกเกอร์นะครับ นะฮะ แล้วก็ พอเราเข้ามานะครับ ก็จะเจอตู้เย็นวางอยู่เลย นะครับ แล้วก็ มีเตียงให้2เตียงนะครับ ที่นอน2ที่นอนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะทำงาน เก้าอี้ให้2อันนะฮะ ก็มีโทรทัศน์ มีกล่องดิจิตอลทีวีนะครับ ส่วนตัวปลั๊กนะฮะ นี่ปลั๊กก็จะเต็มพอดี นะ ถ้าเราจะ อยากจะเสียบคอมนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาปลั๊กพวกนี้มานะครับ ปลั๊กเสริมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้เย็นว่ามีอะไรให้บ้าง ก็มี น้ำให้2ขวดนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับ มีกาต้มน้ำนะฮะ มีทิชชู่ มีแก้วให้2ใบ ก็มีกาแฟแค่ชุดหนึ่งนะครับ กาแฟกับโอวัลตินนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย นี่โต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ มีลิ้นชัก โอ้ มี ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ สุดยอดเลย เก้าอี้นะฮะ work มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ ใหญ่พอสมควรสวยงามเลย นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นอนเนาะ เราสามารถเปิดหน้าต่างได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวสระว่ายน้ำ ซึ่งไม่มีน้ำแล้วนะครับ นี่เราจะเห็นศูนย์การแพทย์อยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ครับ ตึกใหญ่ๆตรงนี้ นะครับ ถ้าเราไม่เปิดแอร์เราก็ปิดตรงนี้ได้ นะ ตรงนี้เป็นมุ้งลวดนะครับ ให้อากาศถ่ายเท เราปิดดีกว่า นะครับ คราวนี้มาดูตรง เตียงนะครับมีโต๊ะให้ด้วยนะสมมุติจะทำงานตรงนี้ก็ได้นะครับนั่งทำงานตรงนี้ นะครับปลั๊กโอ้ปลั๊ก มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่หัวเตียง มีปลั๊กตรงนี้ด้วยนะครับ คนที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ ปลั๊กตรงนี้มีอยู่3จุดแล้วนะครับตรงตู้เย็นตรงทีวีแล้วก็ตรงหัวเตียงใกล้แอร์นะครับมีแอร์ให้นะครับ รีโมทแอร์อยู่ตรงนี้จุดนี้ไม่มีปลั๊กนะครับสรุปปลั๊กก็มี3ละ มาดูจุดที่4ของปลั๊กนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับใกล้ๆกับกระจกซึ่งสามารถที่จะเสียบตัว ไดร์เป่าผมได้นะครับมาดูด้านในครับผมโอ้โห มีที่ทำน้ำอุ่นเป็นของสตีเบลด้วย โอ้โหใช้ของดีด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหตัวนี้ปรับระดับได้นะฮะฝักบัวปรับระดับได้ด้วย แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนะครับ และส่วนตัวนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับซึ่งก็ น่าจะเตี้ยไปหน่อยนะเตี้ยเยอะเลยแหละไม่ใช่เตี้ยไปหน่อยนะผมอยู่ตรงนี้อันนี้มันเตี้ยมากเลย นะครับแล้วก็นี้ก็เป็น ชักโครกนะครับเดี๋ยวเรามา test น้ำดีกว่านะครับว่ายังไงลองกดโอ้น้ำใช้ได้เลย นะฮะเดี๋ยวลองเปิด ตัวทำความร้อนอ๋อนี่เขาเปิดอยู่แล้ว โอ้อุ่นได้ดีด้วยโอ้ work มากเลยครับน้ำอุ่นดีมากเลย โอเคนี่เขาเปิดทิ้งไว้นะจริงๆมันควรจะปิด นะ โอเค นะครับ มีชุดยาสีฟันให้2ชุดด้วยนะครับแล้วก็มีชุดแชมพู มีทิชชู่ให้นะครับอุ้ยค่อนข้าง work มากเลยทั้งหมดนี้นะครับจ่ายที่ราคา450 บาท นะครับคืนละ450 บาทไม่มีอาหารเช้านะครับ สวัสดีครับ
อ๋อไม่ไปถ่ายบนห้อง
โอเคครับ โอเค แม่บ้านมาพอดีนะครับ เนี่ยตกใจ นะฮะ นะฮะโอเค work มากๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวบานเกล็ดต้องปิดนะฮะเพราะว่า เป็นห้องแอร์มาดูบรรยากาศข้างนอกกันเนี่ยเราจอดรถด้านหน้าได้เลยนะครับแต่เขาไม่ได้ล็อก ที่ไว้นะครับถ้าใครจะมาจอดก็ สามารถที่ จะมาจอดแย่งเราได้นะฮะ นะฮะจริงๆควรจะล็อกไว้หน่อยก็ดีนะถ้ามีคนพักห้องนี้ก็ควรจะล็อกไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมาหมุนบานเกล็ด นะครับ พอเราเปิดแอร์ละ โอเคครับผม นะใครมาเชียงราย นะครับพักใกล้มอแม่ฟ้าหลวงก็แนะนำนะครับหอพักนี้นะครับเป็นโรงแรมด้วยครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ